สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ์สมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ มาพบกับรถ เรียกว่าขายดีของเราอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่โตโยต้าผลิตออกมานะครับ เพื่อตอบโจทย์เข้าถึงกลุ่มลูกค้าให้มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรุ่น 2.4 Leader S นะครับ ลูกค้ายังงงว่าอันนี้ Leader S ตรงไหน ในเมื่อ ไฟหน้าเป็นแบบนี้เป็นแบบก้างปลา Legender นะครับ แต่คันนี้บอกเลยว่าแต่งจาก Leader S นะครับ ราคาตั้งอยู่ที่ 1,251,000 แล้วเราแต่งในสไตล์ GR Sport นะครับ เป็นงานแบบยังไงอะ ตามใจลูกค้าแล้วกัน เพราะลูกค้า request มาอยากได้แนวทางการแต่งแบบนี้สไตล์นี้ผู้จัดการพิเชษก็จัดให้ได้ มาดูกันว่าแต่งแบบไหนมีอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้าก็คือนะครับเราอัปเกรดชุดด้านหน้าเป็น GR Sport นะครับ เป็น part แท้นะครับ เบิก part อะไรแท้มาติดตั้งให้ลูกค้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชุดช่องลมหน้ากรอบไฟตัดหมอก GR นะครับผมแล้วก็ตัว โลโก้แก้วด้านหน้านะครับ เราเบิกมาใหม่ แล้วก็ไฟหน้าก้างปลา Legender นะครับติดตั้งได้มองไปก็เหมือนรถ ราคาตัวท็อปเลยนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็งานคุมโทนเพิ่มความดุดันมากขึ้นลูกค้าก็ให้คุมโทนเป็นสี ดำฮะดำเงาแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้คือด้านหน้านะครับ มาดูด้านข้างกันต่อ นะครับ ตรงนี้ด้านข้างนะครับ เราทำอะไรกันบ้างมาดูกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้ก็อัปเกรดล้อนะครับ เป็นล้อขอบ 20 นะครับ จะเป็นล้อแท้โรงงานจะเป็นล้อ Legender นะครับ แต่ลูกค้าให้ติดอันนี้เพิ่มเติมครับกล้องมาดูใกล้ๆนิดนึงก็คือ เพจ GR Sport นะครับ ตรงนี้ติดแต่พอดีมันติดล้อมันหมุนอยู่ด้านบนก็เลยเห็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูล้อหลังนะครับ จะเป็น GR Sport ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะครับผม อันนี้สติกเกอร์ลูกค้า ติดเองนะครับ ผมหามาแล้วก็ลูกค้ามาติดเองนะครับ แล้วก็ตัว สติกเกอร์ด้านล่างครับกันรอยพูดง่ายๆครับ ติดกันรอยตรงนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ ได้ความเท่แล้วก็ป้องกันรอยเวลาขึ้นรถด้วยนะครับ ผมแล้วก็อัปเกรดนะครับ ตัวหลังคานะครับ หลังคาก็จะเป็นสีดำเงานะครับ งานอันนี้ก็คือทำที่ โชว์รูมเราเลยครับ อัปเกรดเปลี่ยนหลังคาเป็นสี หลังคาดำให้ลูกค้านะครับ พร้อมกับกรอบ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ผมอีกอย่างหนึ่งที่อัปเกรดก็ให้ข้างบนนะครับ ข้างบนตัวนี้มันจะเป็นราวหลังคาหลอกนะครับราวหลังคาหลอกตัวนี้เป็นงานแปะกาวนะครับ ลูกค้าสั่งมาให้ผมติดให้ครับให้ช่างติดให้ก็ตามใจลูกค้านะครับจัดให้ก็คือติดนะครับ ก็ ดูดีอีกแบบนึงนะครับ ผมอันนี้ก็อยากได้แบบไหนลูกค้า อยากได้ผู้จัดการพิเชษก็ ดูแลให้จัดการให้ได้นะครับ มือดึงนะครับผมตัวนี้มือดึงนะครับ ถ้าเป็น Leader S มันจะเป็นตัวกุญแจไขนะครับสตาร์ทมือดึงก็จะเป็นแบบ ธรรมดานะครับ แต่อันนี้ก็คือเราเพิ่ม อัปเกรดเข้าไปก็คือเป็น Push Start แล้วก็ Smart Entry แล้วก็ การเปิดปิดรถใช้แบบ Smart Key นะครับผมล็อกปลดล็อกโดยที่เหมือนตัวท็อปเลยนะครับผมถ้าตัวนี้ถ้ารถเมื่อกี้ผมกดดูถ้ามันไม่ทำงานแสดงว่าประตูใดประตูหนึ่งปิดไม่สนิทนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นฝาท้าย เดี๋ยวผมลองปิดฝาท้ายแล้วก็ นะครับผมเก็บกุญแจไว้ที่ตัว นะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ โรงงานไม่มีนะครับกล้องให้ดูใกล้ๆฟังก์ชันกุญแจนะครับ Smart Key ถอดได้เวลาฉุกเฉินนะครับผม นะครับถอดได้นะครับไขประตูได้นะครับ แต่ประตูอยู่ด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวผม ไขให้ดูฝั่งนี้จะไม่มีลูกกุญแจนะครับเวลาล็อก อันนี้คือล็อกนะครับปลดล็อก จะกระพริบ2ทีนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าไฮเทคมากๆก็คือ นะครับ สตาร์ทรถโดยที่ใช้กุญแจนะครับ Smart Key สตาร์ทได้ถ้าเราเปิดแอร์ไม่ปิดแอร์ตอนดับเครื่องนะครับ ก็คือเราก็แอร์มันก็จะทำงานรอเราเลยนะครับ อากาศร้อนๆก็เข้าไปในรถก็เย็นสบายได้เลยนะครับเรียกว่าฟังก์ชันนี้ มีเฉพาะรีโมทที่ติดตั้งเพิ่มเท่านั้นนะครับ ดับเครื่องได้นะครับ ล็อกรถได้นะครับผม ปลดล็อกได้นะครับ มาดูกันต่อภายในนะครับ ภายใน เดี๋ยวภายในดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะครับ ดูภายนอกให้จบก่อนนะครับ ภายนอกก็สติกเกอร์ลูกค้าก็สั่งมาเองนะครับผมตรงนี้แล้วก็ มาดูด้านท้ายนะครับ งานตามใจลูกค้านะครับผมลูกค้าว่าพื้นสีดำมันไม่เด่นก็ เปลี่ยนอักษรเป็น Fortuner สีขาวให้นะครับทำให้คันนี้ขับไปเด่นแน่นอนครับ มองคันนี้ทำไมดูเท่จังเลยนะครับผมแล้วก็ diffuser ล่างนะครับ เป็นแบบสีช่อง GR Sport นะครับ งานผมก็จะใช้ part แท้ในการติดตั้งครับเพจ GR Sport นะครับผมตรงนี้ติดตั้งให้นะครับผม อันนี้คือภาย ด้านหลังครับ มอง ขับไปไหนใครๆก็มองคันนี้มองด้วยความเท่นะครับผมตรงนี้ นะครับ ด้านในมาดู นะครับงาน เรียกว่าตัว เบาะนะครับ เบาะตัวนี้จะเป็นสีดำแต่ลูกค้าอยากได้ความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ก็จัดให้นะงานตัวนี้เป็นงานเบาะแบบพิเศษนะครับ พูดกันตรงๆเลยครับ ตัวนี้จะเป็นหนังสัมผัสแบบนิ่มนะครับ เหมือนกับตัวที่เขาผลิตเบาะเหมือนรถอาพาธเลยครับหน้าสัมผัสนิ่มเวลานั่งก็มันจะนั่งสบายครับ ยิ่งเวลาเดินทางไกลถ้าเบาะบนพื้นสัมผัสนิ่มนะครับ ก็คือเราก็จะนั่งสบายทั้งคนขับขี่ทั้งผู้โดยสารนะครับ ถ้าเราใช้หนังเกรดล่างๆมันจะแข็งนะครับพอนั่งแข็งมันก็การให้ตัวการยืดหยุ่นมันก็ไม่มีครับทำให้ลูกค้าแบบ นั่งไม่สบายครับ คืองานที่ผมทำให้ลูกค้าไม่ใช่ว่าให้แบบให้ดูของแถมเยอะๆให้ดูมูลให้ดูแบบของเยอะๆแต่ผมพูดจริงๆผมขายของอ่ะผมเน้นคุณภาพราคามันอาจจะสูงนิดนึงแต่ใช้กันยาวๆใช้กันได้อย่างแบบมีความสุขดีกว่าทำไม่ใช่ว่าใช้แป๊บๆหนังมันแตกเงี้ยไม่เอานะครับผมไม่ สุดท้ายมันก็กลับมาหาผมเหมือนเดิมผมก็ต้องมาดูแลอย่างเงี้ยก็คือให้ลูกค้าเพิ่มตังค์นิดหน่อย แต่ว่าได้เบาะที่มีคุณภาพนะครับ งานนะครับ มันมีตัวอย่างที่โชว์รูมนะครับ ลูกค้ามาลองนั่งดูนะครับ ผมไม่ได้โม้ครับ งานจริงๆทำออกมาแบบ คือบริษัทที่ผลิต เบาะหนังให้รถคันนี้นะครับ เป็นบริษัทที่ผลิตเบาะหนังส่ง โรงงานผลิตรถญี่ปุ่นนะครับพูดว่ามาตรฐานเรื่องการผลิตความประณีตมันต้องผ่านเกณฑ์เขาอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อถุงลมนิรภัยที่ติดตั้งที่เบาะนะครับ คือการใช้งานการทำงานก็ยังได้เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมก็คือคุณภาพมาตรฐานโรงงานประกอบรถยนต์นะครับผมอันนี้ก็คือจัดให้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเพิ่มเติมนะครับก็คือ push start อย่างที่ผมแนะนำเมื่อกี้ครับ เวลาสตาร์ทรถก็ กดปุ่มสตาร์ทได้เลย โดยที่ตัว เรียกว่าจากโรงงานไม่มีก็อัปเกรดได้ไม่มีปัญหานะครับ แน่นอนนะครับพวงมาลัยตัวนี้ก็ อัปเกรดเดิม ถ้าเป็นตัว Leader S มันจะเป็นยูเรเทนนะจับแล้วมันจะใช้งานนานๆก็ดูมันๆลื่นๆนะครับ แต่อันนี้ก็คือ หุ้มหนังใหม่นะครับ หนังก็สเปคการตัดเย็บอย่างที่ผมบอกว่า งานส่งโรงงานก็คุณภาพเหมือนกันอยู่แล้วในการตัดเย็บนะครับ เดินตะเข็บตะเข็บก็คือลูกค้าอยากให้เข้ากับตัวเบาะก็เดินตะเข็บแดงนะครับ สีแดงเหมือนเบาะเบาะก็จะเดินตะเข็บแดงนะครับ หนังนิ่มน่าสัมผัสน่านั่งนะครับขับขี่นะครับผมตรงนี้ฟังก์ชันที่เพิ่มเติมให้แน่นอน อันนี้อีกนิดนึงลูกค้าส่งมาให้ติดนะครับ เป็นเพจ GR นะครับ ติดตั้งให้เพิ่มความสปอร์ตอารมณ์สปอร์ตอารมณ์ GR มากขึ้นนะครับ เวลาดับเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็ กดดับเครื่องได้เลย นะครับผมตรงนี้ก็กดดับเครื่องนะครับผม นะครับค้างไว้ กดให้เป็นสีเขียวเครื่องก็จะดับนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานเหมือนจากโรงงาน แต่เพิ่มเติมก็คือสตาร์ทด้วยรีโมทภายนอกรถได้ แล้วก็เวลาล็อกนะครับล็อกนะครับ ปลดล็อกก็กระพริบ2ทีนะครับ ง่ายนะครับ ตรงนี้ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เวลาฉุกเฉินอย่างที่ผมแนะนำเมื่อกี้ก็ นะครับถอดได้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมอันนี้บางทีเราไป ติดตั้งต้องกำชับว่าต้องกัดดอกกุญแจด้วย ไม่งั้นมันจะ ไม่สามารถไขประตูได้ เพราะบางทีรีโมทมันไม่ได้กัดดอก อันนี้ต้องกัดดอกกุญแจเพิ่มนะครับ ตรงนี้ ครับใส่ ได้นะครับ ตรงนี้เวลาฉุกเฉินแบตหมดอะไรก็สามารถไขประตูได้นะครับ ผมล็อก ปลดล็อกด้วยรีโมทก็ได้ครับ เรียกว่าความหรูหรา เหมือนตัวท็อปก็เราก็ทำให้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ดูรถแล้วมาดูแคมเปญโปรโมชั่นดีกว่าครับ คันนี้ก็ นะครับ อยากได้แต่งแบบนี้ก็ผู้จัดการพิเชษจัดให้นะครับ ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์ก็ออกรถได้นะครับฟรีดาวน์ก็คือขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะครับผมส่วนถ้าลูกค้ามีเงินดาวน์นะครับ อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษผู้จัดการพิเชษจัดให้ก็คือดอกเบี้ยต่ำสุดจะอยู่ที่ 0.44% 48 เดือนครับแต่อยากผ่อนยาวๆ 96 งวดหรือ 8 ปีนะครับ ผ่อนไปเรื่อยๆ ดอกเบี้ยต่ำมากตอนนี้ 2.2 เท่านั้นเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาผู้จัดการพิเชษจัดให้ออกรถง่ายๆนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับ อันนี้ลูกค้าก็มาจากต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับ ไม่สะดวกมาทำไฟแนนซ์ไม่สะดวกมาจองที่โชว์รูม มีบริการนะครับเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้านถึงที่ทำงาน แต่ว่าไม่สะดวกมารับรถก็สามารถใช้บริการรถสไลด์ส่งหน้าบ้านได้เลยนะครับ หรือว่าเราบริการลูกค้าแบบ one stop service นะครับ ผู้จัดการพิเชษจัดให้อยากได้นะครับ รถแต่งแบบไหนตามใจลูกค้าบอกได้นะครับ ผู้จัดการพิเชษจัดให้แล้วดอกเบี้ยต่ำสุด 0.44 เท่านั้นนะครับ หรือ ผ่อนยาวๆดอกเบี้ยต่ำเพียงแค่ 2.2 ครับ โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับเรียกว่าโปรโมชั่นที่ทำให้เราขายดิบขายดีเป็นท็อป ของรถ Fortuner ผู้จัดการพิเชษยินดีดูแลนะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับ @ นะครับ LINE Official หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอให้นะครับฝากกดติดตามช่องโตโยต้านครธนเทพารักษ์ด้วยนะครับผมมีรถเก่าก็มา turn ได้ครับรับ turn ทุกรุ่นทุกยี่ห้อก็จบกันด้วยมาดูด้านหน้านิดนึงนะครับFortuner เราอยากให้คนดูเป็น GR Sport แล้วก็ติด Fortuner GR Sport ไปเลยรับรอง คุณก็ต้องมองว่าคันนี้เป็น GR Sport แน่นอน สวัสดีครับผม